สวัสดีค่ะ AjSoponShop นะคะ วันนี้นะคะนำสังข์มงคลพร้อมมังสีมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ แล้วมังสีคืออะไร ช่วงหลังหลายๆท่านนะคะ จะไม่ค่อยรู้จักว่ามังสีก็คือ พานทรงรีแบบนี้ที่ถูกออกแบบมาให้รับกับรูปทรงของสังข์นั่นเองนะคะ เป็นพานรองรับสังข์รดน้ำนั่นเองค่ะ รูปลักษณ์นะคะที่เห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นผลิตจากโลหะทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็เป็นงานชุบทอง ส่วนข้างหลังจะเป็นงานเป็นพานมังสีเหมือนกัน แต่เป็นงานลงยานะคะ เป็นงานลงยาแบบนี้นะคะ ถ้าท่านสนใจที่จะชมของสวยงามแบบนี้หรือวัตถุมงคลอื่นใดนะคะ ฝากกดติดตามที่แฟนเพจ แอนโสภณหมอดูอารมณ์ติด และช่อง YouTube AjSoponShop ร้อยหอยสร้อยหินสินสัง by อแอน เราจะได้พบกันทุกวันนะคะ ขอบคุณค่ะ